สวัสดีค่ะ วันนี้พี่เกษตรพาเพื่อนๆมาอัปเดต ต้น พริกหนุ่มนะคะพริกหนุ่มสะบันงาค่ะ วิธีการทำให้พริกดกนะคะ ก็จะ เด็ดใบช่วงโคลนขึ้นมาประมาณสิบเซนนะคะ เขาจะได้ ออกลูกดกแล้วก็กิ่งแขนงแตกดี นะคะ อันนี้วิธีการ รดปุ๋ยนะคะ แนวชีวภาพของพี่เกษตรนะคะ ก็จะ ใช้ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะ มา มารดทุก อาทิตย์นะคะ แต่ส่วนมากก็จะใช้เป็นสูตรเร่งด่วนก็จะเป็นไข่สด หนึ่งฟอง เอ็ม ร้อยห้าสิบ หนึ่งฝานะคะ แล้วก็ผงชูรส ผสม ทุกอย่างให้เข้ากันนะคะ แล้วก็ มา รดที่โคนของเขานะคะ โคนของพริกหนุ่มอะค่ะ นะเราก็จะตัก หรือเด็ดกิ่งของเขาทิ้งนะคะ ให้โปร่งแบบนี้ จะไม่เป็นโรค เพลี้ยไฟด้วยนะคะเนี่ยค่ะ เด็ดกิ่งแขนงแบบนี้ทิ้ง พริกก็จะไม่ มีโรคแมลงตัวเล็กๆนะคะ แมลงปากดูดมารบกวนนะคะ เนื่องจากต้นเขาโปร่ง ก็จะออกดอก ดีมากๆ ก็จะออกดอกเล็กๆสม่ำเสมอนะคะ ถ้าเรารด ฮอร์โมนสูตรเร่งด่วนนะคะ แล้วก็สลับสับเปลี่ยนกับ ฮอร์โมนจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง ฮอร์โมนน้ำซาวข้าวนะคะ เราสลับสับเปลี่ยนนะคะ หมุนเวียนไม่ใช้ตัวเดิมติดต่อกัน เพราะว่า พืชก็จะต้อง อรับธาตุอาหารเหมือนเราเนาะ เหมือนเรากินอาหาร เราก็จะกินแต่แกงส้ม แกงเลียง แกงกะทิอยู่อย่างเดียว เราก็เบื่อ เราก็ต้องสลับสับเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นมั่ง แบบไข่เจียว กะเพราหมูกรอบ อะไรแบบนี้เนาะ เหมือนคนนะคะ